ตอนที่แม่ยังอยู่ ผมเบื่อมากที่แม่ชอบทำข้าวไข่เจียว จะวันไหนก็ไข่เจียว เช้าไข่เจียว เย็นไข่เจียว บางวันผมบ่นแรงๆว่าเบื่อไข่เจียวจะตายอยู่แล้ว แม่แค่ยิ้ม แล้วพูดเบาๆว่าก็แม่มีแค่นี้ วันนั้นผมไม่เข้าใจเลย แต่วันนี้วันที่ไม่มีแม่ วันที่ต้องอยู่คนเดียว วันที่เดินกลับบ้านมาเปิดตู้เย็น มีไข่สองฟองวางอยู่ ผมเลยลองทอดไข่เจียวกินเอง กลิ่นมันใช่หน้าตามันก็ใช่ แต่รสชาติมันไม่เหมือนเดิม มันไม่มีความรักอยู่ในนั้น ผมนั่งกินไปทั้งน้ำตา และวันนั้นผมอยากกินข้าวไข่เจียวของแม่ที่สุดในชีวิต บางครั้งสิ่งที่เราเคยเบื่อ อาจเป็นสิ่งที่เราคิดถึงไปทั้งชีวิต อย่ารอให้สายถึงจะรู้ว่าไข่เจียวของแม่อร่อยที่สุดในโลก โปรดกดติดตามช่องของเราไว้นะครับ เพื่อรับชมตอนต่อไป